ครับก็ขอกราบสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ช่อง YouTube โนนสูงพาทัวร์ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ด้วย เราอยู่ด้วยกันนะครับ ที่สถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองครับ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับการรื้อ รางของสถานีรถไฟนครราชสีมาครับเพื่อ รอรับ เอ่อเพื่อเคลียร์พื้นที่นะครับให้กับ การสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาแล้วก็ การสร้างโครงการรถไฟทางคู่มาบกะเบาชุมทางถนนจิระนะครับ ก็ตอนนี้นะครับอาคารสถานีนครราชสีมาเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับไม่โดนรื้อ ตอนนี้นะยังไม่โดนรื้อแต่ว่าในอนาคตจะโดนรื้อทั้งหมดนะครับ รางที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็มีทั้งหมด ห้ารางครับถ้า นับจากชานชาลาที่หนึ่งก็มาถึงจุดนี้ก็เป็นชานชาลาที่ห้า ก็ชานห้าสำหรับรถสินค้านะตรงนี้ที่ผมยืน ถ่ายอยู่ก็ ชานสี่นะเมื่อกี้ เรามาดูชานชาลาหกกันบ้างนะไม่มีนะมีแต่ราง รางหกนะโดนรื้อไปแล้วนะเพราะว่าจะเคลียร์พื้นที่ เพราะว่ารางหกก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับผม ถ้าแต่ก่อนนี้ก็จะมีรถสินค้า ที พี ไอ มาจอดนะ ต่อมารางที่เจ็ดนะครับก็ ไม่ต่างกันนะครับโดนรื้อเหมือนกันเลย นี่ แล้วก็ต่อไป นะครับก็ รางที่แปด นะครับรางที่แปดก็จะโดนรื้อเหมือนกันนะครับเพราะว่า จะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าสถานีรถไฟนครราชสีมาในอนาคตเนี่ย จะต้องเป็นสถานียกระดับนะครับเพื่อ รองรับทั้งรถไฟความเร็วสูงและรถไฟ ธรรมดาหรือว่ารถไฟทางไกลที่คุ้นเคยนั่นเอง ต่อมานะเป็น อันนี้เป็นรางที่เก้านะครับใช้เวลาสับเปลี่ยนรถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น นะที่จะทำขบวน ในที่มันเป็นต้นทางนครราชสีมานะครับขบวนรถท้องถิ่นในในแขวงนะ ก็จะใช้รางนี้บางครั้งนะ ก็ดูสีรางก็จะเป็นอย่างนี้หน่อย ต่อมาตรงนี้นะมีการตัดต้นไม้นะเพื่อจะเตรียมเคลียร์พื้นที่ ตรงนี้ก็มีการทุบอาคารนะ เดิมจะเป็นที่เอ่อ ผมไม่รู้ว่าคำเต็มมันคืออะไรนะฮะแต่ว่าคนแถวนั้นจะเรียกย่อว่า บตลนะฮะก็ลองไปถามจากคนแถวนั้นดูนะครับอันนี้เป็นการตัดต้นไม้นะต้นไม้ความจริงมันต้องสูงขนาดนี้นะแต่ว่าเขาตัดมา นี่ตัดมาเยอะเลยทำให้ต้นมันต้นมันหดเหลือต้นแค่นี้เพราะว่าแต่ก่อนมันจะมีร่ม ร่มไม้ที่แบบเย็นสบายมากแถวนี้ ก็นี่นะครับ เป็นการทุบตึกอาคารเพื่อจะเคลียร์พื้นที่นะ ส่วนโรงรถจักรก็ไม่โดน ไม่โดนรื้อนะฮะ โอเค โรงรถจักรไม่โดนรื้อ ตรงนี้จะเป็นรางที่สิบนะครับ เวลารถมาก็จะมา อันนี้ อันนี้ได้เหมือนกันครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทางมาวิ่งทางนี้นะ นี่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 มีไฮไลท์ มีไฮไลท์ แอบซูม แอบซูม <laughs> แอบซูมคนนะ คนนี้รู้จักนะ แต่ขอไม่ ไม่ ไม่เอ่ยนาม โอเค นู่นนะ ไกลๆนู่นก็คือเป็นอาคารสถานีชั่วคราวนครราชสีมา แต่ว่าตอนนี้เป็นที่ทำการพนักงานตรวจรถนะ หรือว่าบ-บตรนั่นเอง เออ ใช่ บตรคือที่พนักงานตรวจรถ <laughs> ก็เดิมนะก็จะอยู่ตรงอาคารที่ทุบทิ้งเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ก็อันนี้คือย้ายนะ เพราะว่าจะต้องส่งมอบพื้นที่ตรงนี้ให้กับการสร้างรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่นะ ซึ่งก็น่าจะส่งมอบอีกนานเลยนะ เพราะไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะ ตรงมวกเหล็กนี่ก็ยังกุดๆอยู่เลย สะพานยกระดับไม่เสร็จ อันนี้เป็นร่องรอยการตัดต้นไม้นะ ซึ่งรกจริงนะ ก็ในอนาคตก็จะมีคนมาเคลียร์อยู่ ก็นี่เดี๋ยวพาเดินสำรวจนิดนึงนะ รางสิบ แล้วก็ เอ่อ สิ่งต่างๆที่อยู่บริเวณรอบๆ ต- ตรงนี้ก็จะเป็นประแจนะครับ ก็น่าจะต้องมีการเปลี่ยนรางนะ ก่อนที่จะต้อง ก่อนที่จะมาใช้ เอ่อ อาคารชั่วคราว เพราะว่าอันนี้มันเป็นรางขนาด เอ่อ คาดดูด้วยสายตาก็น่าจะเป็นราง หกสิบ ปอนด์ หรือไม่ก็ ห้าสิบ ปอนด์นะ แต่ว่าอยู่ในย่านนครราชสีมานี่ก็น่าจะเป็น หกสิบ ปอนด์นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่นะ ที่ทำการพนักงานตรวจรถนครราชสีมา ก็ในอนาคตนี่ก็จะเป็นที่ขายตั๋วห้องผู้โดยสารเลยนะ ก็ได้มีการสร้างเพิ่มนิดนึงนะ ไม่ได้เอาไว้แค่นี้หรอก โอ้โห ก็โอเค ไกลๆนู้นก็จะมีรถไฟจอดอยู่เพียบนะ เป็นรถบชสนะ อ่า อันนี้คืออาคารสถานีนครราชสีมานะ เผื่อใครอยากดู ไกลๆจะมีรถบชส ส่วนไอ้ตู้ม่วงๆนั่นก็เป็นรถบนทป เจ อาร์ หมายเลข หนึ่งศูนย์เก้า นะ ซึ่งเดิมอยู่ที่สถานีรถไฟพลสงครามนะ เพิ่งย้ายโดน โดนลากกลับมานะ วันที่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะ วันนั้นเราก็มีดีเซลเปล่านะ หมายเลข สี่หนึ่งสามเจ็ด ไป ไปลากมานะ ก็ว่างๆนะ ถ้ามีโอกาสได้ไปนครราชสีมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจนะ สำรวจแค่ภายนอกนะ ขึ้นภายในไม่ได้ เพราะว่า ถ้าไม่สนิท ถ้าเจ้าหน้าที่ที่ไม่สนิทอยู่นี่ก็จะยุ่งๆหน่อยนึง <laughs> ช่างมันนะ เดี๋ยวค่อยหาจังหวะไปถ่ายภายนอกกันนะ แต่ถ้าเจอรปภที่สนิทก็จะดีหน่อยนะ จะบอกว่าในไอ้รถโดยสารที่จอดเนี่ยก็จะมี จะมีเอ่อรปภเฝ้าอยู่นะ เป็นรปภของที่สถานีนครราชสีมานะ ซึ่งเราก็ ก็รู้จักเกือบทั้งหมดนะ <laughs> ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายมาก นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เป็นรอยรอยทางตันทางตัน เอ่อ อันนี้จะเป็นรางเชื่อมนะ ระหว่างรางสิบกับรางเก้า แต่ว่าโดนตัดออกนะ ก็น่าจะต้องเคลียร์พื้นที่ เห็นไหมฮะ รางมันจะตรงเรื่อยๆไปถึงรางเก้านู่นน่ะ นี่โดนตัดออก เฮ้ยอย่าหมุดยึดราง หมุดยึดรางยังอยู่นะ โอ้โห สุดยอดมาก ดึกดำบรรพ์จัดเลย ส่วนตรงนี้ก็โอเคอยู่เหมือนกัน ไอไอไอเมื่อกี้หมุดยึดรางอยู่ แต่ว่ารางเหล็กไม่อยู่แล้วให้ยึดอะไร ตรงนี้เป็นประแจรุ่นเก่านะ ผมก็ โอ้โห สุดยอดกันทีเดียว ที่นี่ประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายนะ สถานีรถไฟนครราชสีมา คนที่คนแถบจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเขาจะเรียกหัวรถไฟนะ เพราะว่ามันเป็นต้นทางของขบวนรถไฟหลากหลายขบวนเลย ยกเว้นขบวนสี่สามหนึ่งที่ต้นทางชุมทางแก่งคอยนะ ตรงนี้ทางข้ามนะก็จะเป็นทางข้ามที่มีประวัติอันไม่ใช่น่าสะพรึงกลัว ประวัติอันน่ารับรู้น่าสนใจนะก็คือทางข้ามเนี่ยเดิมมันเคยเป็นตำแหน่งของสถานีรถไฟนครราชสีมาหรือว่าสถานีโคราชนะในปีเมื่อหลายปีก่อนนะ ก็เอ่อสามารถใครอยากดูก็สามารถไปชมคลิปของพี่แบงค์สุรเสียงพระพสวรรค์ได้นะ พี่แกลงไว้แล้วนะ เราก็ข้อมูลไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับผมก็เลยพูดไม่ออกว่าจะบอกท่านจะบอกไงดีว่าแบบประวัติความเป็นมาอะไรยังไงบ้างผมก็บอกไม่ได้นะครับ นี่นี่นี่ให้ดูให้ดูซากรถไฟเก่าๆไม่ เฮ้ยไม่ใช่เก่าๆซากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ซาก ให้ดูตู้รถไฟนะเมื่อกี้ โอ้กว่าจะกว่าจะนึกคำพูดได้ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็การพามาชมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ